สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ เอฟ ดี Channel คลิปนี้ผมจะพามาย้อนชม ลูกยิงและแอสซิสต์ของเจ้าฟอง ปรเมศย์อาจวิไลจากสโมสร muangthongunited ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ กัน ก่อนจะไปรับชมด้วยในคลิป ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
ปอมยามาลูกนี้อ่าแล้วครับธงไม่ขึ้นครับเล่นไปก่อนแต่ว่าหม่งย้อนมายังมีตัวเติมมานะครับพิชา พิชาให้ป๊อปครับ ป๊อปยกคืนอ่าครับพิชาหลุดมาพิชาหักมาลูกนี้แล้วได้ซัด หนึ่งศูนย์ไปเลยครับโอ้โห ปรเมศย์อาจวิไลครับนาทีที่สิบครับเมืองทองบุกนำ บี จี หนึ่งศูนย์ครับโอกาสบุกครั้งแรกเลยครับของเมืองทองยูไนเต็ด
นี่ครับ นี่ขยับมาโอ้วิ่งสอดมาสวยครับแล้วหักกลับมา ตั้งเท้ายิงหักข้อไปเสาสองไม่ทันครับปัดไม่อยู่นะครับชัดชัยบุตรพรหม คือตัวเองก็ขยับมาเสาแรกแล้วด้วยครับจะกลับไปดีก็โหโดนยิงแบบเข้ามุมด้วยนะครับ
อืมก็ ดีทั้งคนจ่ายดีทั้งคนยิงเลยนะครับ ก็ถือว่าตอบแทนความไว้วางใจของมาโลโยลอฟสกี้นะครับเพราะว่าสามเกมแรกเนี่ยเป็นสำรองทั้งสามนัดเลยนะครับปรเมศ วันนี้ได้รับโอกาสออกสตาร์ทลงเป็นตัวจริงนะครับ การทดเวลานะครับปรเมศเอาให้มาเชโปวิสครับลุ้นแฮตทริกครับหลุดมาลูกนี้หักให้เพื่อละจริงเรียบร้อยครับโอ้โหเหลือเชื่อจริงครับ สามหนึ่ง ครับปรเมศย์อาจวิไลนาทีเก้าสิบห้าใครจะเชื่อครับ จริงลูกนี้เขาก็ยิงได้ครับแต่ว่าโอ้โหดูความใจกว้างครับและดู แกเห็นปรเมศเติมมานี่หักให้เลยนะครับเหลือบนิดเดียวครับหักคือมัดไว้ก็ขวาลูกนี้เรียบร้อยครับผ่านมือวัฒนชัยเข้าไปครับ
วัฒนชัยเองนี่ก็ คือแกเจ็บมาตั้งนานแล้วแต่ไม่เปลี่ยนออกสักทีครับ ไม่รู้เจ็บจริงไม่จริงนะครับแต่ว่าโหสามประตูที่เสียไปนี่โดยเฉพาะช่วง
ยิงด้วยคราวนี้เมืองทองสวนกลับให้บอลตรงกลางมาถึงทางวีระเทพวีระเทพแทงต่อให้กับปรเมศปรเมศหลุดเดียวปรเมศดึงจังหวะสอง สองแล้วไหลไปก็จะไปเหลืออะไรเลยครับโอ้สามศูนย์ครับแบบนี้ โอ้โหโอกาสไม่ต้องเยอะครับแต่สุดท้าย มีความเฉียบคมกับพื้นที่ที่มันเปิดแบบนี้แหละครับ
ดูครับแล้วต้องชมการออกบอลของวีระเทพป้อมพันธ์ด้วยนะครับ ให้ในจังหวะแรกซึ่งปรเมศนั้นไม่ล้ำอยู่แล้วครับ ล็อกหลบแนวรับประจวบรวมถึงพิสารดอกไม้แก้วครับก่อนจะยิงลูกนี้เข้าไปอย่างใจเย็นครับ ลบหนึ่งลบสองครับแล้วก็ลบสามครับ
ชัยพล ข้ามหลอกมาถึงปรเมศ ปรเมศเล่นที่ตัวใกล้ วีระเทพไปที่ว่างชยพลเปิดด้วยซ้ายหักกลับมาก็ยังติดที่กรอเมศแล้วตวัดอีกทีสุดยอดเลยครับโอ้โห ปรเมศอาจวิไลครับนาทีสามสิบสี่วอลเล่ด้วยซ้ายลูกนี้เฉียบขาดครับเมืองทองตัวนี้ได้ครับของเมืองทอง
ครับ อืม ก็ดูแล้ว ฟาวล์วันนี้ไม่มีแน่นอนครับ ตวัดกลับมาแล้วสกัดไม่ดีครับเข้าทางของปรเมศ ดูจากตรงนี้นี่ไม่น่ามีปัญหานะครับประตูนี้ บอลดันไปเข้าทางปรเมศแล้วก็วอลเล่จังหวะนี้เต็มๆเลยครับสวยๆเลยครับ นี่ครับ ไม่จับเลยครับ จังหวะนี้เรียบร้อยแล้วก็ต้องชื่นชมการทำทางของชัยพลด้วยนะครับ กะจะให้เชโปวิชตรงนั้นเลยครับโดนสกัดออกมา
ปรเมศโอ้โหแหวกมาสองเลยครับปรเมศอาจวิไลหลบไปอีกคนหนึ่งแล้วยิงลูกนี้แม่ไล่มาแล้วครับเมืองทองครับจากปรเมศอาจวิไลครับเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับ
ชมว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยมของปรเมศเลยครับเลี้ยงหลบแนวรับของลำพูนวอลเลอร์นะครับก่อนจะซัดลูกนี้เสียบโคนเสาสองเข้าไป ระยะมันอาจจะไม่ได้ไกลครับแต่ solo goal ครับ <laughs> ไม่ต้องมีคน assist ครับเลี้ยงเองแต่งเองแล้วก็หาจังหวะยิงเองครับ
เนี่ยครับแล้วถ้ามันไม่เสียบมุมแบบนี้คงจะผ่านมือของโดนม่วงงามยากเลยครับ แต่มันเด็ดขาดจริงๆครับลูกยิงของปรเมศ
เลือกจ่ายเข้าตรงกลางตรงนี้สวยครับพลิกได้ของทางปรเมศซ้ายขวาบีครับปรเมศรอจังหวะแล้วให้ออกมาเจริญศักดิ์เข้าขวาลองอัดตรงนี้เอ้าหนึ่งหนึ่งครับโอ้โหตีเสมอได้ครับเมืองทอง
โอ้โหนี่สวนกลับแบบ perfect สุดๆครับของทางเมืองทอง เนี่ยโหเจริญศักดิ์ passion เต็มเปี่ยมเลยครับวันนี้ เริ่มต้นจากเวนเนนป๊อปเนี่ยแล้วให้มาครับ วรเมธวันนี้เนี่ยเป็นตัว playmaker ที่พาบอลไปได้ดีมากๆนะครับยังอยู่ในลายอยู่นะครับถ้ามองจากตรงนี้ จับแล้วยิงโอ้โหยิงดีจริงๆครับทางเจริญศักดิ์ ศิวรักษ์เองเนี่ยจริงๆก็ออกมาปิดมุมแล้วนะครับ แล้วมุมนั้นเท่านั้นแหละครับที่จะยิงแล้วผ่านไปได้โอ้โหบอลที่ออกจากเท้าของเจริญศักดิ์ ดูอีกทีครับ โอ้โหเนี่ยครับ
โอ้โหมุมกิบ
ปลายมือนะครับแล้วมันเข้าแบบโอ้โห ข้างหน้าต่างโคนเสาเลยนะครับ คมกริบจริงๆครับเจริญศักดิ์ ไล่ขึ้นมาแล้วครับหนึ่งต่อหนึ่งครับทาง เมืองทองเจ้าบ้าน
เข้ามาพิชาออกขวาให้ชยพลเบิ้ลเข้ามาตรงกลางวิลเลียมพ็อป พ็อปเข้ากลางพ็อปเข้ามาพ็อปเปิดลูกนี้ติด ตวัดอีกทีหนึ่งยังไม่ไปไหนปรเมศยอดมาเจริญศักดิ์หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหเจริญศักดิ์วงกรครับทำประตูให้กับเมืองทองยูไนเต็ด
ส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายไปก่อนแล้วครับคือเป็นจังหวะตรงนี้ถ้าจะฟาววิลเลียนพอปไหลมาตรงนี้แล้วก็ เตะ ไม่ไม่ขาดนะครับสุดท้ายไปเข้าทางเจริญศักดิ์ได้วอลเล่ลูกดีครับเป็นประตูไป
เตะอัดใส่ครับปรเมศนี่เท้าไวนะครับ
เนี่ยครับยิงตรงนี้หมดสิทธิ์เลยครับเจริญศักดิ์
เอาครับ
คือ
จังหวะนี้
คือบอลมันติดกันไปติดกันมานะครับแล้วมาเข้าทางของเจริญศักดิ์ครับ
ช่วงนี้ <laughs> เร่งโชว์ฟอร์มให้อีซี่
เร่ง
ดูจริงๆ
ยิงคมหน้าดูเลยครับเจริญศักดิ์
แต่เมืองทองเองก็ ต้องเร่งให้มากกว่านี้อีกนะครับ เอาละครับพิงไว้เอาซัดไกลอ้าวโอ้โห
โอ้โห
สามสามครับโอ้โหลงมาแล้วใส่ลูกเดียวหายเลยครับ
โอ้โหโอ้เกมกลับมาเท่ากันอีกแล้ว พักแล้วดูวางเท้ายิงโอ้โหแล้วใครจะไปรับล่ะครับแบบนี้
โอ้โห
ปรเมศพักบอลให้แล้วโอ้โหวางเท้ายิงโหสุดๆจริงๆครับ โอ้โห มี ยิงแบบนี้นี่ก็ ฝั่งการท่าเรือเองโอ้โหช็อกเหมือนกันนะครับ โอ้โหชนขาด้านบนแล้วบอล
คราวนี้จะเป็นปรเมศลองอัดบ้างมีฉลับอ้าวหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหเอาจนได้ครับเมืองทองขึ้นนำแล้วครับจากการยิงฟรีคิกฉลับกำแพงของปรเมศอาจวิไล
ขึ้นนำคู่แข่งหลายครั้งนะครับแล้วดูครับจังหวะยิง ยิงอัดทะลุกำแพงครับของทางเซดีนเดียเย่นะครับ บอลเนี่ยก็ เปลี่ยนทางเข้ามุมพอดีพอดีครับตรงนี้เนี่ยหมดสิทธิ์จริงๆครับทางกิติพงศ์ภูแถวเชือก โอ้โห ฉลับมาแบบนี้นี่ก็ไม่รู้จะช่วยทีมยังไงครับ หนึ่งศูนย์ครับ
แล้วจังหวะสองเป็นของเมืองทองด้วยเกมโต้กลับจิ้มช่องนี้เอาแล้วครับความเร็วความเร็วของนันเจริญศักดิ์แต่งตรงนี้ได้ดวลเดียวๆเลือกมุมแล้วก็ยกไปเลยครับโอ้สองศูนย์ครับ โอ้ ยิงทีมเก่าอีกแล้วเจริญศักดิ์วงกรแล้วแบบนี้น่าจะปิดเกมได้เลยครับเมืองทอง
กฤษดา จังหวะเปิดนะครับหม่งเสยมาแล้วตรงนี้ครับ ให้มาแล้วปรเมศแทงตรงนี้ มันไม่มีอะไรครับแล้วดูสปีดครับพามา ดึงให้ กิติพงศ์ออกมาครับเพื่อให้มุมมันเปิดกว้างแล้วแบบนี้จบง่ายๆเลยครับดูครับ กิติพงศ์ถอยมาก่อนนะครับ แล้วดูครับพอออกมาปุ๊บเนี่ยตักเลยครับเจริญศักดิ์เรียบร้อยครับ สองศูนย์ ค่อยๆ เยือกเย็นมากๆนะครับจังหวะนี้นิ่งพอครับทางเจริญศักดิ์วงกร โอ้โหแบบนี้เนี่ย บี จี เหนื่อยเลยครับช่วงเวลาที่เหลือ แล้วดูกองเชียร์ด้านหลังครับ โอ้ตักเข้าไปแบบนิ่มๆเลยครับ
บอลยาวจากฉัตรชัยครับ ติดการนาริน โหดีต่อสวยมากอานะครับโอกาสของเมืองทองวิลเลียนป๊อปป๊อปได้สัตว์ลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหขึ้นนำอีกครั้งเป็น
โอ้โห
สองหนึ่ง นาทีหกสิบเอ็ดครับจากวิลเลียนป๊อปครับ
ในฉัตรชัยออกบอลมาก็ไม่ดีครับโดนเมืองทองดักไว้ได้ครับอืม แล้วสุดท้ายเนี่ยจังหวะปรเมศเนี่ย จ่ายบอลมาให้กับวิลเลียมป๊อปครับพาบอลขึ้นมานะครับแล้วก็โอ้โหแล้วยิงลูกนี้ การนลินหม่งมาแล้วปรเมศครับเบิ้ลต่อมาให้ครับวิลเลียมป๊อป
โอ้โหไม่ฉลับด้วยนะครับคือบอลมันไป
ยิงลูกนี้โอ้โห ลอดขา
ลอดขาปวีตันทะเตมีครับซึ่งเป็นจุดที่ก็ฉัตรชัยก็เหมือนครับ
ครับ
แหมไม่คิด
เก็บได้ครับ ปรเมศพลิกเข้าขวาทำชิ่งกับธนวัฒน์แล้วอัดตรงนี้โอ้โหหนึ่งศูนย์ครับสวยจริงๆครับโอ้โหบอลเจาะหน้าลายของทางเมืองทองครับเราเล่นร่วมกัน
วนหนึ่งรอบครับแล้วก็ทำชิ่งกับเพื่อนครับก่อนที่จะยิงลูกนี้ไม่แรงครับแต่ว่าทิศทางมันดีครับ นี่ครับ วนหนึ่งรอบแล้วก็ทำชิ่งกับธนวัฒน์ครับก่อนเหลือบเห็นเสาครับแล้วก็ยิงไปตรงนั้นเลยครับ บอลเรียดๆครับแล้วก็ เฉียดโคนเสาเข้าประตูไปครับผ่านมือของจิรวัฒน์วังทพันธ์เข้าไป
ทางสถาพร ตัดเข้าในเองเลยครับตรงกลางนี่โล่งหมดแล้วครับขอนแก่นแล้วเจอแทงโอ้โหแทงตรงหลังลายมาหลุดอีกแล้วได้ล่อเป้าแล้วได้ยิงเรียบร้อยครับ สามศูนย์ โดยปรเมศอาจวิไลครับ
ไปย้อนดูครับสถาพรครับตัดเข้าในมาแล้วได้แทงลูกนี้โอ้โหน่าจะไม่ล้ำนะครับอย่างนี้
เหลือๆครับ
มีชุนยะห้อยอยู่ครับและจ่อๆอย่างนี้ปรเมศได้เลือกก็ไม่เหลือเลยครับ โอ้ต้องชมสถาพรด้วยครับแทงจังหวะนี้สวยเลยครับแล้วปรเมศก็จัดการให้เรียบร้อย
อืมกลางนี่คุมสถานการณ์ไม่อยู่แล้วขอนแก่นอยู่ กลายว่าให้แบ็คของทางเมืองทองนี้ ไม่ว่าจะเป็นทิสซองโดหรือว่าสาพรเนี่ยลากตัดเข้ามาตรงกลางตลอดนะครับคือกลายว่าเอาแบ็คเข้าในมา
ปั่นเนี่ยมันเข้ามุมแต่สุดท้ายก็เบาไปละมาอีกแล้วครับจังหวะนี้
เฉิดไหลให้ปรเมศแต่งตรงนี้แล้วยกขึ้นมาแล้วติดไปมือตามซ้ำเอาจนได้ครับ เออจบจบไปครับเป็นแฮตทริกของทางปรเมศอาจวิไลครับ
จังหวะทำชิ่งครับ กับปุรเชษฐ์ทอดสนิทครับแล้วหลุดไปบอลเหมือนจะยาวครับแต่สุดท้ายจิ้มบอลถึงก่อนครับ บอลผ่านมือจิรวัฒน์วังทพันธ์ไปครับ แล้วก็ตามไปซ้ำครับ เรียบร้อยเลยครับอย่างนี้ถึงก่อน ประตูที่เก้าครับ ในฤดูกาลนี้ของปรเมศครับ ขึ้นนำเป็นดาวซันโวเดี่ยวเลยครับของทีม ในตอนนี้ครับ
โอ้น่าสนใจ
ต่อมาที่เจริญศักดิ์เบิ้ลกลับมาแล้วจับบอลคืนกลับหลังมาย้อนหลังไปนิดนึงครับปรเมศต้องแก้ไขมาธนวัฒน์ธนวัฒน์พาบอลขึ้นมาแล้วยิงลูกนี้ฉลับบอลตรงกรอบไม่ตุ้งตะข่ายครับไล่มาหนึ่งประตูต่อสองครับจากธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับนาทีที่สี่สิบเก้าครับเมืองขังครับ
เจมมาครับตามมา จะตามมาเล่นนะครับแต่ว่าธนวัฒน์โซโล่มาแล้วยิงแถลบแล้วโอ้โหติดสปิน เสียบเสาเข้าไปเลยครับ โอ้โหบุญเกียรติไม่ไหวครับแบบนี้บอลมันเข้ามุมจริงๆดูครับแต่งบอลแล้วลุยมายิงมีฉลับแล้วดูครับเข้าไปเลยครับฉลับทางอดิศักดิ์ศรีบุญมีนะครับ ดูครับบอลค่อยๆ ตกพื้นแล้วก็เสียบมุมพอดี
โอ้โห ยังไงครับอ้าวไปจับบอลยาวสุดท้ายโดนปรเมศแย่งมามาได้แล้วไหลต่อมาที่เจริญศักดิ์เจริญศักดิ์ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสามประตูต่อสองครับเมืองทองครับพลิกขึ้นนำอุทัยธานีครับช่างตามหลังอยู่ศูนย์สอง มาเกมนี้ไปแล้วห้าประตูครับดูครับ
ปรเมศ แต่งมาแล้วเจอช่องก็วางมาก็จริงๆพยายามจะสกัดแล้วนะครับ สกัดเฉือนๆด้วยครับแต่ว่าบอลให้ killer pass มาของปรเมศเนี่ยยอดเยี่ยมครับแล้วเจริญศักดิ์แปรเล่นทางเท่านั้นครับเสร็จเลยครับ สามสอง โอ้บุญเกียรติ
จ่ายมาที่เจริญศักดิ์เจริญศักดิ์ไหลมาด้านขวาปรเมศจับยังไงครับปรเมศไหลต่อมาเจริญศักดิ์ยิงลูกนี้บอลตรงตะข่ายครับโอ้โห ห้าประตูต่อสองครับเจริญศักดิ์วงกรครับนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดครับทำ
จังหวะนี้ของทางเจริญศักดิ์ เริ่มมาปรเมศหาจังหวะจ่ายไปแล้วย้อนมายิงเรียดครับ ผู้บุญเกียรติทิ้งตัวไม่ทัน โอ้ปรเมศครับให้มา จ่ายมาให้เจริญศักดิ์โอ้ยิงรอดมาครับ ยิงบอลตกพื้นแล้วเนี่ยครับเจริญศักดิ์พยายามจะล้มตัวรับแต่ว่าล้มตัวรับไม่ทันครับ
หนึ่งคืนมาติสซองโดลูกนี้เสาสอง โมงสกัดไม่ดีด้วยครับคือเรียนพอปเปิดมาใหม่ แล้วถูกคลิกอยู่ยิงจ่อๆไปเลยครับปรเมศอาจวิไล อ่าครับเมืองทองนำแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์
พ็อปก็เก็บได้นะครับเดี๋ยวมาดู เปิดลึกเข้ามานะครับมีจักริดบังได้อยู่แล้วนะครับบอลน่าจะเป็นของเขาครับกะบอลตกผิดจังหวะนะครับกลายเป็นบอลของวิลเลียมพ็อป ตวัดตักเข้ามาใน คณะคำยกครับ ดีดจังหวะแรกแหมไม่รู้ให้หรือยิง เนี่ยก็ยกขากันไว้แต่ว่าสุดท้ายเป็นปรเมศวร์ อาจวิไลนะครับตรงนั้นโอ้โห สองหลาได้ครับ แต่จะเกือบบนเส้นเลยนะครับก็ยิงให้มันกระแทกเข้าไปแรงๆแค่นั้นแหละครับ
มีปรเมศขออยู่ปรเมศจ่ายยัดมาคณะโยกคณะได้ยิงเสาแรกเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับคณะคำยกครับ
โอ้โหสามนาทีเท่านั้นเองครับโอ้เริ่มจะไหลแล้วนะครับโอ้นี่ ดีใจ นี่มีโอ้โหถ้า มาตีเส้น วี ไอ มาลุ้นกันเหมือนกันเพราะว่า คือลำตัวเนี่ยอยู่ในลายครับแต่ว่าศีรษะเขาในโยกเนี่ย ถ้าดูในมุมนี้เนี่ยแหมมี เหลื่อมอยู่นิดนึงครับเดี๋ยวต้องดู ก็มีเช็คกันทุกลูกอยู่แล้วนะ
ครับแต่ว่าจังหวะนี้ต้องชมจริงครับคณะ โยกหาเหลี่ยมยิงเสาแรกครับ ถ้าเป็นประตูนี่เขาจะยิงสองนัดติดเลยครับเกมที่แพ้บุรีรัมย์ สามหนึ่ง เนี่ยเขาก็ยิงได้ครับ
นะครับ ไหลคือเจริญศักดิ์เจริญศักดิ์ชิงได้ก่อนไปยาวนะครับงานนี้เอาละครับเจริญศักดิ์จะยิงเองไหมยิงเองไหมเปิดลูกนี้แล้ววิ่งมา tap in เรียบร้อยครับ สองศูนย์เลยครับปรเมศอาจวิไลครับโอ้โหสองประตูมาติดครับจุดเริ่มต้นจังหวะตรงนี้ครับคณะให้มาที่โอ้โหเจริญศักดิ์ยังยืนห่างๆนะครับ แล้วเดี๋ยวดู speed ของเจริญศักดิ์นะครับ วืบครับโอ้โหจิรวัตรเข้าพลาดนะครับโดนยกหนีหายนะครับแล้วเจริญศักดิ์ก็มองเลยครับสุดท้ายเปิดดีด้วยนะครับ เปิดแบบนี้นี่เข้าตาคนที่นั่งชมเกมอยู่วันจันทร์แน่นอนนะปกตินี่คือคือหลายคนบอกว่าไม่เจ็บไม่ป่วยนี่ยังไงแกก็ติดนะครับทีมชาติในยุคของอิชิอิ
ครับ สร้างชื่อแล้วก็เล่นดีมากๆใน
และทั้งหมดนี้ก็คือลูกยิงและแอสซิสต์ทุกลูกทุกประตูของปรเมศอาจวิไลที่ทำได้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบลูกยิงลูกไหนของเจ้าฟรองก์ก็พิมพ์มาบอกมาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ